ค่ะช่วงนี้เกาะติดกันเรื่องของราคาข้าวนะคะเพราะว่าขณะนี้ชาวนาไทยกำลังเผชิญเรื่องของราคาข้าวที่ตกต่ำค่ะ
ครับ
ไปดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิที่จังหวัดสุรินทร์นะคะขณะนี้นี่ขายได้เพียงเกวียนละประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเท่านั้นเอง
ครับก็ถือว่าเดือดร้อนกันไปนะครับราคาก็ปรับลดลงจากช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับอย่างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ชาวนาหลายคนนะครับก็ต้องรีบไปเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกหอมมะลินะครับก็นำมาตากนะครับตามถนนทางหลวงชนบทระหว่างหมู่บ้านนะครับก็ยาวกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นระยะทางหลายสิบกิโลก่อนที่จะนำไปขายให้กับโรงสีแต่ปรากฏว่าพอนำข้าวเปลือกไปขายให้กับโรงสีนะครับราคาที่ขายได้ก็อยู่เพียงแค่เกวียนละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
ก็อยากที่จะเรียกร้องนะครับไปถึงนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐบาลนะครับให้มาช่วยเหลือหน่อยนะครับอย่างคุณญาติม่วงศรีนะครับก็เป็นชาวนาที่อำเภอลำดวนนะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยขายข้าวเปลือกได้เกวียนละ ห้าพัน บาทก็ตกกันแล้วเนี่ยกิโลกรัมละ ห้า บาทเท่านั้นคุณญาติบอกเลยนะครับถ้าเทียบข้าวเปลือกไปเปรียบเทียบกับมาม่าอย่างมาม่าเนี่ยหนึ่งซองราคาเจ็ดบาทข้าวนี่ถูกกว่ามาม่าอีกนะครับต้นทุนต้นทุนการปลูกข้าวก็ไม่ได้ปรับลดลงก็อยากให้ทางพลเอกประยุทธ์เข้ามาช่วยพยุงราคาข้าวเปลือกให้สูงกว่านี้หากขายได้ราคาเพียงละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตนเองก็พอใจแล้วครับ
ค่ะนี่เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ตอนนี้ก็เผชิญกับเรื่องของปัญหาราคาข้าวตกต่ำเช่นเดียวกันเลยค่ะกับชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทองนะคะเพราะว่าล่าสุดที่ตลาดกลางค้าข้าวสหกรณ์การเกษตรโพธิ์ทองอำเภอเมืองอ่างทองชาวนาตอนนี้เร่งนำข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวมาขายกันตลอดทั้งวันเลยค่ะแม้ว่าราคาขายจะต่ำแต่ว่าชาวนาบอกว่าดีกว่าปล่อยให้ข้าวนั้นเสียหายอย่างฝั่งของนายสมยศหล่อเหลี่ยมอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นชาวนาหมู่ที่สองตำบลยางซ้ายอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่านำข้าวเปลือกจากการเก็บเกี่ยวนะคะที่นา สิบเอ็ด ไร่มาขายที่ตลาดกลางข้าวเปลือกนำมาขายครั้งนี้ทั้งหมดนี่ เก้าพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลกรัมได้เงินมาประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กว่าบาทกิโลกรัมหนึ่งตกเฉลี่ยนี่ประมาณ หก บาทเท่านั้นนะคะราคาต่ำกว่าปีก่อนเพราะว่าปีก่อนขายได้กิโลกรัมละประมาณ สิบถึงสิบสอง บาทเมื่อคิดแล้วก็ยอมรับว่าท้อใจยังไม่รู้ว่าจะขาดทุนทำไมตอนนี้อยากจะให้รัฐบาลนี้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องของราคาข้าวตกต่ำเป็นการด่วนเลยค่ะ
ครับส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิรดี ตันตราภรณ์นะครับก็บอกว่าทางกระทรวงนะครับตอนนี้ก็เตรียมเสนอที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานวันจันทร์นี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็จะมีการพิจารณานะครับมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวปีการผลิต สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มเติม โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม ก็จะเป็นช่วงที่ข้าวเปลือกออกสู่ตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ โดยกระทรวงพาณิชย์นะครับก็จะเสนอให้ที่ประชุมนะครับอนุมัติราคารับจำนำข้าวเปลือกหอมมะลิที่ยุ้งฉางอัตราตันละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ยังได้รับค่าฝากเก็บอีกเกวียนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ช่วงนี้เองก็อยากจะขอความร่วมมือชาวนาทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบขายข้าวเปลือกหอมมะลิ ส่วนโครงการชดเชยดอกเบี้ยอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ประกอบการที่ซื้อข้าวเปลือกจากชาวนามาเก็บไว้ในสต็อกนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มองว่าน่าจะทำให้ราคาข้าวเปลือกในตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ
ข่าวว่า เรื่องข้าวนะคะ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่กำลังจะเริ่มออกใน เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะคะทางท่านนายกก็มีความเป็นห่วงเกษตรกรชาวนานะคะก็ได้สั่งการมาให้เราช่วยดูแลว่าจะแก้ปัญหายังไงนะคะเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้หารือกันแล้วและจะนำเสนอคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติในวันจันทร์นะคะก็จะกำหนดราคาจำนำยุ้งฉางให้กับชาวนาเนี่ยนะคะไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้ชาวนาก็ ดูราคานะคะ ราคาจำนำยุ้งฉางกำลังจะออกมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้อง ดึงไว้นะคะอย่าต่ำกว่านี้ก็อย่าเพิ่งไปขายนะคะ
ค่ะปัญหาเรื่องของราคาข้าวนะคะ นาว ยี่สิบหก ยังคงเกาะติดกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่านอกจากจะมีเสียงสะท้อนจากชาวนาที่ราคาข้าวตกต่ำนะคะ อย่างที่ราชบุรีเองตอนนี้ฝนตกหนักมาก น้ำท่วมนาข้าวเสียหายไปกว่า ห้าร้อย ไร่ทีเดียวค่ะ